สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเด้อ
มาเจ้มาซอยซื้อ
สวัสดีที่ตลาดจ้า
หอมเด้อหอมเด้อสิบบาท
ได้ผักกาด อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยนะใส่เสื้อ ใส่เสื้อหนาวคัก อืม ผัก อื้อ ของยายนี่คันน่ะนะเราบ่ได้กิน
สองกำห้าบาทมาเจ้มา
ป๊าด ขาย
เจ้
อืม
ผักกาดซ้อมน้อยมามามาสองกำห้าบาท
สองกำห้าบาท โอ้ยเนาะ จะเอาไปบง แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดนาน มันต้องมีนานนะ สองกำห้าบาท เอ้ย ย่างเลาะกันเด้อ เบิ่งแหน่ผักน่ะ มันหลายเด้อพี่น้องโพด มื้อนี้ก็มากับยายนีนะคะ
พักนะเจเด้อพัก
มีแต่ผักเนาะ อื้อ กำละได้ หึ
กำละสิบบาท
สิบบาท
ผักหอมเด้อผักหอมเด้อกำสิบบาท
สิบบาทสิบบาทย่างเลาะซะก่อน เอ
เอ้ย
อ
หน่วยใหญ่ก็มี
แตงโมแตงโม แตงโม หนาวจริงก็จะกินแตงโมเนาะ
เอาก็บ่พาแล้วเฮ้ย
เอาคุณยายขึ้นมานั่งข้างนี้บัดนี้
เที่ยงพุ่นแหล้วยังพา
นั่งได้นี่แหละมามาซื้อ
หึ
สิบบาท
ป๊าด
สามถุงนี่เก้าบาท สามถุงเก้าบาทถุงหนึ่งนะสิบบาท
ป๊าด
อันนี้คือกัน
สามถุงซาว
อันนี้กะ
เฮ็ดได้สิกินเบิด
มัดหนึ่งสิบนะคะเก้าบาทได้สามมัดอันนี้อันนี้กะมัดละห้าเก้าบาทได้ห้ามัด
บงกับผักละห้า ช่วงนี้ผักถูกเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
ผักถูกแฮง
เอาซอยแน่จักบาทจักนาง
โอ๊ย
โอ้ยเฮ้ย
มันหนาวอะเนาะ ย่างอบอุ่นร่างกายก่อนแม่ใหญ่ ย่างเลาะเบิ่งของซื้อของขายก่อน มึงได้หยังจ๋อง มึงคือบ่ได้หยัง มึง บ่วง นี่มากับยายนีพี่น้องเอ้ย โอ้ย ค่อยๆย่างนะคะ มันหนาว ตึงแต่ละคนก็คดกองจ่องแก่งแจ่งอยู่พ่อค้าแม่ค้ากะ สูบขี้มูกกึกกึกกากกาก
สบายดีแท้สบายคือมือกันนั้น
แต่คืออยู่กับดีนี่เนาะ
คุณชาพี่น่ะอันไว้บ้านเว้ย
ป้าเลยเด้
โสดอีกแล้วโสด
ป้า
ไอ้ซาซีน่ะโสดอีกแล้ว
โสดอีกแล้วช่วงนี้
สิฮอดปีใหม่แล้วโสดบ่
เอาโอ้ย
เอาแพทย์ไวแล้วโดย
หาผัวใหม่
เออ
เฮ้ยก็เราค่อยๆแล้วเว้ย หาผู้ใหม่ บ่ได้หาบ่ได้ไปหาตืมค่ะว่าอืมสะอ่อนแต่พักพี่น้องช่วงนี้ มีเสียงได้หยังขาย
นี่เด้มีหวานมี
หยังนี่ผักเสียน
จ้า
โอ้ยยาดีกระเพาะเอา แน่นั่นเพิ่นบ่เห็นเด้อเนาะเพิ่นผู้อยู่ใกล้นะ เพิ่นผู้อยู่ใกล้นะเพิ่น ฮะ โอ้ยอีนี่น่ะก็มีแต่ส่วนหากูไปหาเล่นพอกเล่นไพ่นิสัยบ่ดีเด้อ
ตัวสมแห้งหรือบ่แห้ง
ฮะ
ตัวนี้ในสมมันนั่นในได้
สมแห้งบ่
เออ
เออเอาสมแห้งนั่นแล้ว เออเอาสมแห้งซะ มาขี่ไรจอกๆเลย
อืม
เนี่ยใช้เงิน ไปหาแลกเงินมาสักก็เด้อเอาไว้นี่ก็เด้อมันสิมาเสียเอา
อ่า
อืมนี่ก็บ่ได้ปานใดนะพี่น้องอากาศมันหนาวคนย่างก็บ่ทันมา อ้ายปะดุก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  ยังนะนี่ ยังตะแลน ฮะ ซินเดอร์ซินเดอร์ ซินเดอร์ซินเดอร์อ๋อนี่เด้ที่เพิ่นอันนั้น
เออต้อง
เออเอาเป็นหามือวันที่สามสิบ
หาโรตีได้เลย
หาหาแบบแบบนี้เลยนะบ่แม่นว่าหาโล แบบที่เข้าเจ้าเลาะออกเป็นแบบนี้เลยนั่น หาสิ้นจักจักโลก็เอา
วันที่สามสิบ
วันที่สามสิบ สามสิบสามสิบ
หมูยายตูนสบายดีพี่น้อง
นี่สิไปเฮ็ดโพโลอีกแล้วบ่
เพื่อเราสิลงมาอีกมือวันนั้นน่ะ
โอ้ยไปซื้อสมพักเสียนยาดีกระเพาะยายเสียงอีกแล้ว ใช้เด็กๆนะ
นอนนอนในรถเคยที่แขก
<laughs> วู้ ไปย่างไปทางพี่สักกะ อื้อหืออยากแข็งเลยแต้ว สิแข็งเลย ขนาดใส่เสื้อหนากันยังหนาว
บ่ได้หนาวเด้อ
แม่นบ่โอ้ยเป็นเบาหวานแล้วบ่หนาวเนาะ โอ้ย กินมะขามสุกนี่บ่กับข้าวผู้เฒ่า
ร้อยหกสิบบาท
โอ้ย
ตัวนี้ร้อยซาว
มันคือบ่ มันคือบ่ถือคือผักเลย
ตัวนี้ร้อยซาว
อันนี้น่ะร้อยซาวมันเป็นอะไรจังว่าร้อยซาวมันต่างกันอะไร
หมาก ข้อกับหมากยาว
มะขอก็หมากยาว อืมเอามะขามนี่แหละมากินกับข้าวพี่น้องเอ้ย อันนี้ลื่นกันสี่สิบบาทแต่ว่าเอาหมากกระป้อมนี่แหละ
โลคือกัน
อ่ะ <laughs> โอ้ยวางนี่คือมาโบเบเถอะดิ พี่สิหลอกไม่ค่าขายข้าวจี้อยู่ดอก
ตลาดนาว
อืมตลาดหนาวมื้อนี้หนาวแฮง หนาวจริงๆ
เอา ไม่หนาวหรอก
ไม่หนาวเหรอ
ไม่หนาว
ไม่หนาวเออนี่คนนี้ไม่หนาว คนนี้ไม่หนาวของจริง ไม่หนาวเลยมุ้ยมุ้ย
โอ้ยหนาว หนาวหนาว
หนาวกว่านั้น
หนาว
โอ้ย เธอ ฉันอยากพิงไฟน้ำแน่
หนาวอยู่บ่
หืม
หนาวอยู่บ่
หยุดพิงไฟก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้หนาวเฮ้ย
เอามื้อนี้ขึ้นก็ได้พายเอง
มัน อัน มันหนาวเพราะว่ายายนี่เรากัดย่างล่ะ เฮ้ยสิมาพิงไฟน้ำโต <laughs> ข้าวจีอุ่นละ อ้าวกล้องน่ะบ่ได้ปิด ห้าม คือสิหนาวคักเนาะ เห็นอยู่ คือจะบ่เห็นหนังหน้าคือเก่าเนาะ
เป็นอิหยัง
คือใหม่แท้ตัวนี้นะ
แฮม ยังจักหน่อย
คือตัวมันแหม
เป็นอิหยัง
ๆยังไม่ใหญ่เจ้าก็คือแท้ สิทอนเงิน อ๋อ <laughs> คือจังจึ้งจื้อลืออยู่ ฉันน่ะเริ่มอยากฮ้อนแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เป็นอะไรเด้อ
ฉันฮ้อนน้ำ น้ำเสีย ฉันอยากกินตัวนี้แหมๆนี่บ่แม่
มันสิใหม่เลยนี่เด้อ
บ่ยัง
มันเย็นมันมันหนาว
ไม่ค่าให้กับมาแต่เด็กนะแห้งแล้วเนาะเธอโอ้
อืม โพด ไปหาผัวมาหาผัวเลี้ยงอยู่
เธอน่ะได้
จ้า
จ้ะ หามาหลายๆหน่อยเด้อกอดคนละข้างโลดซอง
ฮะ
ซอง
แม่นบ่
โอ้ยนอทางนี้กับโบเบแม่ค้าค่าปาร์ตี้บ่เนาะ แม่ค้าขายน้ำหวานช่วงนี้ค่าปาร์ตี้และสงสัย
เราบ่มีมะพร้าวคือว่า
แม่นบ่ มักพิงไฟ
นี่ใหม่ซ้ำ
น่าเอามาตัวใหม่ๆนะ มันสิกินนี่ จี้เด้อพี่น้องอาหารเช้าวันนี้ ข้าวจี้ทาไข่ หอนอีหามึง อืมน่ากินกับข้าวมันคือมะขาม
บ่ได้ไปบุญบ่
หืม
บ่ได้ไปบุญบ่
บุญใช่เขา
บุญมันธาตุจ้ะ
บาป
แม่นบ่มันธาตุอืม
คนหลาย ฉันมีงานแบบเทศกาลนั่นฉันบ่ไปค่ะฉันหวย
เป็นจั่งใด
คนหลาย
บ่
รถติด
มันมักจะรถติดนั่นแหละ คันอัน
พระธาตุอยู่ห้างพี่น้องว่าจะไม่ได้ไปหรอกค่ะ มันมีงาน
บ่แม่นบ่
เรื่องต้องเรื่อง
บ่แม่นบ่อยากไปได้บ่
มันมีรถ
บ่แม่นบ่อยากไปเด้
เอายังมวย มาซื้อเลย
เอายัง เออ ลืม
อืมนั่นแหละแม่ค้านะกระดาษสมพร
ค่ะก็ก็จะว่าพื้น
ก็ไปได้ขาย โอ้ยฉันกินก้อนเดียวนี่แล้ว
เอ้า
เฮ้ยมันกินบ่เป็น มา
ซื้อแต่ข้าวจี่เด้อบ่แม่นสิรถกัดขายไหมค่ะ แล้วตอนนั้นสิบบาท
พุ่นไปไปน้ำมุ้ยพุ่น พุ่นมุ้ยไปแล้ว
กันโลดกันโลด
เฮ้ย มึงก็จะกินข้าวจี้บ่ดูดิ
อัน
ซื้อซอยมาพิงไฟกับซื้อซอยก้อนนึงจ้ะ
บ่ซื้อที่บุบุบุจิโพดประจานเพิ่น
โพสกับโพสกว่า ย่ำมันไม่เคยสิโพสแต่ละมือ
อิหยังก็
ยังก้อนเดียวนะสิบบาทผูก
เออสามพันเช้า
เอานั่นนั่น
มาคืนสิบบาทเอาเอาอีกสองก้อน
ฉันรูปได้เนาะ ฉันรูปได้ที่กินก้อนเดียวเลยสิบบาทโอ้ยเอาอีแฮมเอามา
ใส่แล้ว ถ้าบังคับไม่ซื้อเนี่ยมันเด้นั่น
กินบะเบิดกูก็จะไปให้บักทิวลี่
มันมาแล้วนั่น
เอา
เอ้าบ่ฮ้อนบ่นะเพิ่น
เออกินข้าวจี้บักกัน
มานำตลาดนะเก่งเด้อเพิ่นนี่นะ
ว่ามันคุ้มเหมือนบ้าน ก็คือมักทุรัดทุรด
บัดอันบัด
ใช้ตัวร้ายชุกอ่ะ
ทุกๆอัน
ชุกกูอ่านแล้วมา พันจีย่างครับ มึงอ่างได้ซื้อก้อนเดียวไปสิบบาท เนาะ บัตรเงินสามบาทพอได้สามก้อน
มันขายสามบาทเฮ้ย
ฉันก็บ่ได้โง่เด้อ
เออคอมเมนต์ใต้คลิป
ให้ข้าตายหล่อนตายเปื่อยบังคับอีกก้อนเดียวกับห้าบาทก็บ่ได้ ก็พูดเรื่องกิน
คันยังบ่ทันเอาก็สิอันไปคอมเมนต์ใต้คลิป
แต่ยา
บ่อันลูกค้าลืม
ฉันบ่จื้ออยากคอมเมนต์เธอ
อะฮะ
ขายดีเนาะร้าน เออบ่ ใส่ให้มันคือหมู่คันสิใส่จ้อนหลายก็ได้ มาหาจ่ายค่ะนั่นก็นอนละลืม ซื้อหลายๆนั่นเลยเอ้ยซื้อแต่ป่าตัวเดียวนะ
ฉันเอาไปแล้วอยู่ข้างหลังสามโลหรือยัง
เหรอ
แต่เซ็ตมือฉันเนาะเสีย
หืมว้าว อืมหามันจะมันที่หน้าก็ขายดี
แปดสิบ
นี่ยังกดเจอเหรอ มันข้าวจี่ไหม แต่ก็จกเอา
เลาะจนหิวเนาะ
มึงบ่เห็นซื้ออีหยังมึงมาเลาะซื่อๆ
กูก็เล่นพักกูได้กล่อง
อ๋อ
กูจนเมิด
จ่ายค่าอันนี้ก็
เมิดตังแล้ว
อืม มันคือขาดแท้ มันทอนเขา หืม ไอ้หมอ
บ่ได้บ่ได้อิหยัง
เราซื้อมาให้ว่าจะ
มาทำไมหมอนะ
ไอ้ทำดูลายเนี่ยกูก็บอกเขาว่าป้าอยู่
เว้าไป
หืมฉันบ่เห็นหรอกก็หืม
ถามเนี่ย
หืมมาถาม
ก็มื้ออื่นซั่นผัวสิไปหูซื้อนะ
งามสอแต่พักซองในพักโชคนะท่านผู้ชม
ลืมกดของ
โอ้
เอาเนาะยืนให้แล้วก็เดียวว่าโคตรไว้แล้ว
เฝ้าจนบกบกว่า นี่เลยบ่ได้แต่
อุ้ย
มัน
หัวนี่มันไข่ใจเหลือง
มันไข่ใจเรื่อง
สมพักเสียนคือลายแท้มัน
มันกับไข่
เออมันไข่ไหน
เขาเปลี่ยนช่วงเทศกาล
บ่แม่นไก่ไข่ได้บ่แม่นเป็ดไข่ได้
มันกับไข่เนาะ
ถือให้แน่
ก็ไปนั่งพิงไฟแล้วก็โมก
หืม ถือให้ข่อยแน่มือมันสั่น
แล้วก็กอดไปโลดโอ๊ยทางนั้นบ่ไปดอกบ่ได้ซื้อเสื้อผ้า
ประมาณนี้สองล้าน คนก็บ่ค่อยคึกคักปานใดพี่น้องมันอากาศมันเย็นกะดอก
คัน บ่
หึ
เดี๋ยวนี้คันกินเบิดแล้วบ่
ไปขายหมดแล้ว
เอา
<laughs>
เอาอีกบ่
มันโอ้ยว้าวมันต้นใหญ่โพด <laughs> มันลำใหญ่โพด
เอา ต้นใหญ่ก็ไปซ้อน เจ้าอย่าต้นใหญ่มาขายเลย
โอ้ย
เอาต้นน้อยๆอันนี้นั่นเวลาคันน่ะสองตีนยันแล้วเอา
อย่าไปเว่าป้านนั่นแล้วโอ้ย
มันใหญ่โพดเฮ้ยมันคันบ่ได้
มันมีลมมันสิขั้นบ่ได้เนาะ
จนไอ้ตีนกัน
เอาเอาซอยแม่สองหน่อย
โอ้ยกูสิคันบ่เอาคอยคันบ่ได้เป็นแล้วล่ำก็บ่มี
มันก็บ่ค่อยได้ขายยายเอ้ย
อากาศคือร้อนแต่ได้มื้อนี้นะร้อนแฮงเสื้อชุ่มเลยนะ
ใส่ชุดนั่นนะใส่กระโปรงนี่มันหนาวๆเนี่ย
ร้อนแท้ๆมันบ่แม่นแนวเด้เนาะใส่ในร้อน
ซื้อแม่ซื้อซอยแน่
เล่นทำมีอยู่บ่
ยังหลายอยู่
เด้นี่เอาถุงใหญ่นี่เป็นหยังสิบบาทนี่ถุงละสิบบาทเพิ่นว่าถุงนี้ก็สิบบาทเด้อนี่นะ
สอนมักเล่นเนี่ยเนาะ
ตายห่าแล้ว เฮ็ดงานดองอุ้ยพักหยังอันนี้
แม่แดง
อืมบ่เอื้อบ่นำเพิ่นคือบ่เลือก
คนคนงามว่าว
แหน่แดงเพิ่นเพิ่นว่าเอาไปเลี้ยงนะเพิ่นคือบ่เอาเพิ่นให้เลี้ยงให้หยัง
ใส่ใส่กระถางใหญ่ๆนะ
ถุงนี่นะป๊าดข้อยคือบ่ได้ซื้อโทรศัพท์อันนั้นมาสิถามถุงละสิบบาทแหน่แดงห่อซ้ำกระต้านี่แม่ค้ากันหนาวกระจอดกระแจดอยู่เนาะ
แม่ค้าก็หนาวหนาวเย็น
ฮ้อนฮ้อนแล้วทั้งนี้นะฮ้อนแล้วเอ้าเสื้อเบิด
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีก็มี
โอ้ยบักเล่นระบาดคู่มือนี่บักเล่นหลายคักหลายแน่อุตสาหร่ายก็มีเทาจะเทา
เมาเมาเมา
บ่ขอยมาเบิ่งซื่อๆเจ้เจ้บ่ได้ซื้อเจ้มาเจ้มาเบิ่งมาบางเบิ่งแม่ค้าหนาวกระจอดกระแจดอยู่นั่งคัดตมาดนั่งสมาธิคิดว่าไปสมโพธิเมื่อคืนนี่บ่นี่นะ ยังคิดว่าสวดอิติปิโสอยู่บ่จักอันนี้นะ
สมมุติเอาบ่
เออ
แจ้งบ่มือน่ะ
เมื่อใด
มือบุญบ้านติวนะ
ไม่สี่ทุ่มก็มาค่ะ
เออเราว่าแจ้ง
บ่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 ได้กินได้อยากยังน้ำเขานั่งกินแต่เบียร์แล้วก็เมาจน
เอาว่าปลาแล้วอร่อย
เต้นจนส่วง
โอ้ยมาซื้อเรื่อยนี่มา เอายังเจ๊มา
หืม แม่นหยังอ่ะท่าใดจ้ะ ยังคือยืนท่านั่น ตะคริวสิบ่กินไข่บ่ <laughs> ตะคริวสิบ่กินไข่ห้ามเจ้าบ่
คันบ่เก๊กก็บ่ได้แล้วนอนอยู่นี่มันบ่มีท่า
อืม
มันจะฟังของก็สิบ่ได้ยากเนาะเก๊ก
เนาะมันไม่ท่าอุ้ยยังน้องงัวบ่นั่นน่ะ
แม่น
อ้ายน้องงัว สามร้อยผู้
รถได้อยู่คันเจ๊จะเอากะ ปลาขาวปลานั่งอันนี้ปลาขาวสี่สิบ
น้องงัวคือน้องแมวคือน้องหมู
เออ
<laughs> น้องหมา
ร้อยหนึ่งค่ะละร้อยละ
อันนี้นะก็ร้อยหนึ่ง
บ่แม่นสามร้อยเจ๊จะจะ
มวยโอ้ยฟ้าวโลดคอย คอยละฟ้าวโลดโอ้ยสามร้อยกินผู้เดียวบ่เบิดได้ แม่ผู้เขียดเลยค่ะ
เจ๊ก็แซ่บคือกัน
บ่มีบ่มีผู้กินน้ำมีแต่คน
ต้มแซ่บๆก็
มีแต่
ก็สิกินน้ำอยู่
มีแต่คนสวยผู้เดียวนี้กินน้องงัวนั่น
จะจะปิ้งจะแกงก็ได้อันปลา
ถ้าน้องผัวแห้งแซ่บ
ปลามันขึ้นมาใหม่
นี่เราผักกาดนะบ่าวไว้ ผักกาดซ้อม จะบ่เอาไปบ่งบ่
ผูกมันสลัดเหรอเด้
เอา บ่เอาบ่
ประกาศชอบแล้วสองวันหาบาท
บ่เอาบ่ผักหอมนะ หมักนมหมักนาวมีหรือบ่ บ่มีแล้วก็บ่เอา มันหนาวมันร้อนพี่น้องเอ้ยตลาดมันจะประมาณนี้นะคะ เช้านี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ที่ตลาดซ้ำนี่เด้อจ้าทุกคนหมูอ้วนมึงมะนาวบ่หมู เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าตอนสายๆกันแล้วกันพี่น้องมันสิไปทางใดค่ะเจ้าเจี๊ยบร้านน่ะส่วนไป บุญสิใด หอไต่ผู้หักแต่คือสิบ่ได้ไปนำพวกนางดอกค่ะ มันไกลเนาะย่านพวกนางมาเดิกมาเดินมื้อนี้ก็บุญธาตุแต่ว่าบ่ได้ไปนะพระธาตุหิงห้างพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อตามคลิปหน้าสำบายดี